สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปที่สามารถทำเงินได้นะครับ เป็นแอปที่สามารถทำเงินได้จริงๆนะครับ นี่ครับเป็นแอป สล็อตเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ สำหรับท่านที่คลิกลิงก์ข้างล่าง ท่านเข้ามาท่านดาวน์โหลดเสร็จ ท่านมาตรงนี้ครับ รับรหัสแลกชิปฟรีสองร้อยชิปนะครับ เข้าไปรับรหัสที่ไลน์ได้เลยนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วเขาจะให้รหัสมาใส่ครับ ขอโทษด้วยครับ เขาจะให้รหัสมาใส่นะครับ ท่านก็จะได้สองร้อยไปฟรีๆนะครับ แล้วท่านสามารถเติมตังค์ได้นะครับ เติมเล่นได้ หนึ่งพัน ชิปเท่ากับสิบบาทนะครับ หนึ่งแสนชิปเท่ากับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เวลาแลก เวลาถอนเงินก็เหมือนกันครับ หนึ่งแสนเท่ากับ หนึ่งพัน บาทครับ นี่ผมถอนไป หนึ่งหมื่น ชิป ถอนเงินเข้าแล้ว เงินเข้าจริงๆนะครับ หนึ่งร้อยบาท พอเงินเข้ามันจะขึ้นสีเขียวครับ นี่ครับ กิจกรรมก็มีเยอะครับ นี่อันดับ มีให้เล่นเยอะครับ เวลาเล่นให้ผมแนะนำให้เล่นนี่เลยครับ ไฮโลครับ เวลาคุณเล่นแล้วมันจะพอถึงหนึ่งเกิน หนึ่งพัน มันจะให้เติมเงินสิบบาทครับ คุณถึงจะสามารถเล่นต่อไปได้นะครับ คุณเติมแค่สิบบาท คุณก็สามารถทำรายได้เป็นหลักพันหลักหมื่นได้เหมือนกันนะครับ กับแอปนี้ ดูคนที่ว่าสูงๆนะครับ นี่ครับ ชั้นที่หนึ่งเนี่ย วี เก้า ครับ ผม วี สาม เองครับ วี เก้า มีบวกตั้ง สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ เค ครับ แล้วเขาจะได้พิเศษอีก สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน ก็เท่ากับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ คุณยิ่งเล่นเยอะ ก็ยิ่งได้อันดับดีนะครับ เขามีแจกคลิปทุกวันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ มีแอปแนะนำประมาณนี้นะครับ สำหรับใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ไปสมัครกันได้ครับ ถ้ามี วี ไอ พี ตรงนี้ด้วยครับ เดิมพันชิปอีก หกหมื่น กว่าชิปนะครับ จะสามารถอัปเกรดเป็น เลเวล วี ไอ พี อื่นได้นะครับ ผม วี ไอ พี สาม แล้วครับ ขอโทษครับ วี ไอ พี สาม มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ค่าประสบการณ์ สอง สองแสน ห้าหมื่น นะครับ เค นี่หมายถึง หลักแสนนะครับ ห้าหมื่นชิป หนึ่งแสนชิป สองแสน สองแสนห้า หมื่นชิป รางวัลอัปเกรดครับ คุณจะได้ครับ นี่ครับ จะได้ตรงนี้ครับ รางวัลรายสัปดาห์ ผม ผมรับไปแล้วนะครับ รางวัลรายเดือนผมรับไปแล้วนะครับ รางวัลประจำปีผมรับไปแล้วนะครับ มาเช็คดูครับ เลเวลหนึ่ง รางวัลประจำปี สามสิบแปด เลเวลสอง เจ็ดสิบแปด เลเวลสาม หนึ่งร้อย สี่สิบแปด หนึ่งร้อยชิปเท่ากับหนึ่งบาทนะครับ หนึ่งร้อยชิปเท่ากับหนึ่งบาท แล้วคุณดูเลเวล มีทั้งหมด สามสิบ เลเวลครับ ลอง คุณเล่นไปถึงเลเวล ยี่สิบฟานนี่ครับ สามแสน เนี่ยครับ เลเวลยี่สิบสามแสนเลยนะครับ รางวัลประจำปี แล้วรางวัลรายเดือนอีกนะครับ คุณได้เป็นรายเดือนเลยนะครับ เดือนหนึ่งคุณจะได้หนหนึ่งนะครับ ยิ่งเลเวลเยอะ ยิ่งเงินเยอะนะครับ เลเวลยี่สิบนี่ก็ประมาณรางวัลประจำปีก็ประมาณ สามพันสองร้อย บาทนะครับ แล้วยิ่งเล่นไปนี่ครับ เป็นหลักพันเลยครับ เลเวลตั้งแต่เลเวล ยี่สิบหกนี่เป็นหลักพันเลยนะครับ นี่จะประมาณ ล้าน น่าจะล้านสองแสนนะครับเนี่ย ล้านสองแสนก็ประมาณหมื่นสองนะครับ สะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองครับ ตรงนี้ครับ ผลประโยชน์เยอะครับ แต่ผมเพิ่ง วี ไอ พี สาม ครับ ก็สามารถมารับได้มาเช็คดูได้นะครับ คุณยิ่งเล่น ผมเหลือเดิมพันอีก หกหมื่น ชิปนะครับ ผมจะอัพเป็นเลเวลสี่ เลเวลสี่ก็จะได้ สี่ร้อยสี่สิบสอง ชิปนะครับ ก็ประมาณ สี่ สี่บาทนะครับ แต่ถ้าคุณเติมครับ นี่ครับ เติมมีหลายแบบนะครับ สามสิบสาม บาทสำหรับอันนี้จะได้ สองพัน สามร้อย ชิปนะครับ ขอโทษครับ เติมผ่านทางนี้ก็จะยี่สิบสี่บาทก็ได้สาม ก็จะได้สองพันชิปนะครับ มีทางนี้ด้วยบัตรทรูมันนี่ นี่บัตรเงินสด แต่เติมผ่านธนาคารดีสุดครับ เติมสิบบาทได้หนึ่งพัน เติมหนึ่งเติมหนึ่งพันได้หนึ่งแสนนะครับ เอาไปต่อยอดได้นะครับ ห้าแสนก็เท่ากับห้าพันนะครับ สามารถทำเงินได้ครับ ก็สำหรับแอปนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยครับ เป็นแอปที่ดีมากครับ ก็สามารถถอนได้จริงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณครับ ติดตามผมไว้ด้วยนะครับ